<laughs> นี่ครับธรรมชาติ
โอ้ยมันใช่ก็แม่มยังแบบความอยาก
บางสิ่งบางอย่างยังเหลืออยู่ครับเป็นต้นดอกกระเจียวนะครับต้นไม้บางส่วนยังเหลืออยู่
ใส่ทุกวัน
นี่ครับดอกกระเจียวแต่ว่าเป็นดอกกระเจียวป่าเป็นดอกกระเจียวธรรมชาติครับ
แต่อยู่
นี่แหละครับอ่าแถวแถวนี้คนเพราะว่าฤดูใดก็ตามครับ หนึ่งเก็บเห็ดสอง นะครับฤดูดอกกระเจียวก็จะมาเก็บดอกกระเจียวกันตรงนี้แหละครับ นี่ยังเหลือความอุดมสมบูรณ์แต่ว่าต้นไม้ถูกตัดไปหลายแล้วครับ
เอาผ่านมาเป็นแต่เห็ด
นี่ก็เลยนี่แหละครับ ขันเฮาบ่ปลูกฝังนักเรียนหมู่นี้นะครับ โอกาสข้างหน้า มันก็สิบ่เหลือหยังไว้ถ้าลูกถ้าหลานเฮาแล้วครับเขามีส่วนร่วมเขาก็มีความห่วงแหนนะครับเขาสิรักของเขาเอง นะ เออซอยๆกันลูกหวานไปเลย เห็นไหม หวานมาทั้งนี้น้ำนี่ละ เออ นี่ครับ นี่ ก็เป็นส่วนหนึ่งของนักเรียนเฮาครับที่มี ซอยกันนะครับห่างๆกัน นะครับเป็นหน้าที่ประทับใจครับสำหรับ ลูกหลานบ้านเฮา ซอยกันรักษาป่านะครับ ถ้ามีการเฮ็ดจังซี่ซุปีนะครับแม่นสิเกิดน้อยเกิดหลายก็สิเกิดประโยชน์กับ
ยังมาหาบุรี
สังคมนะครับสังคมโลกอย่างน้อยๆก็สรรพสัตว์สรรพสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็สิเป็นคือกันเบิดนะครับนี่
ค่ะ
นะครับ อ้าว
ครูค่ะ
เป็นไง
มานี่คือหมากหยังค่ะ
มากอะไรลูก
เก็บเห็ดตัว นี่ค่ะหนูเผาอยู่ต้นยังสูงสิ
เออ ใช่ อ๋อหมักหมักผงหมักปรุงปรุง
กินปะค่ะ
กินไม่ได้ลูกกินได้แต่ตาย <laughs> กินได้กินได้เห็นปะ
กินแล้วมีชีวิตต่ออย่างยืนยาว
กินแล้วกินแล้วตายนะครับนี่คนสวยๆ อืม action
หนูสวยกว่า
ดาราประจำมือให้นะครับ นี่ นะครับเห็นความสามัคคีของเด็กน้อยนะครับมีทั้งความสุข มีทั้ง อ่า ได้ประโยชน์นำทั้งมวลครับตามภาษานักเรียนของเรา นะครับ นะครับ ที่เป็นสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมครับยังมีร่องรอยการบวชป่าอยู่ครับยังตีให้เห็นอยู่น้ำต้นไม้อยู่นะครับแล้วเขาก็มาเสริมโดยการเสริมโดยการหว่านเมล็ดพันธุ์ครับ เมล็ดพืช ทุกแนวครับเมล็ดต้นไม้นะครับเป็นไม้ยืนต้นนะครับเขาก็ นะครับมีลิงก็มีครับขึ้นกกไม้ท่านคนนึง <laughs> แล้วนอกนั้นก็ยังมีนะครับยังมีสิ่ง
ผู้ค้ามันเป็น
สิ่งสวยๆนะครับนี่เห็นไหมครับเออเห็นไหมครับดอกไม้งามๆก็ยังมีอยู่ครับเดี๋ยว
ก็สวยทอหนูดอกคู่ขา
เอา
ถูมันเป็นฟอง
อ่านะครับ แล้วไปบาดเฮา
แล้วล่ะค่ะ แล้วล่ะค่ะ
อ่าใส่เวลาเมื่อกี้นาทีครับสิบเก้านาทีสิบนาทีเท่านั้นครับ
เมื่อกี้นาทีเหรอค่ะ กลับบ้านกลับบ้านอยากกลับแล้ว
แล้วเบิดปลาครับ เอาฟังเด้อบาดนี้เด้อผู้อัดคลิปไว้พร้อมแล้ว ว่าหลังจากเขาเสร็จนี่ให้กลับบ้านไปหาพ่อแม่บ่ไปล้อเล่น <laughs> อ่าไปล้อเล่นคันที่ล้อเล่นก็ต้องไปบอกพ่อบอกแม่กันเด้อให้เพิ่นอนุญาตก่อน
ไปเนาะ ค่ะ
สำหรับกิจกรรมนี้เฮาเอาช่วยกันหน่อยกิจกรรมเร็วกูจะถ่ายให้
มันไม่ให้ไปกันเลยค่ะ
อ่าช่วยกันครับ
เยี่ยม โอเคแล้วครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะ
ท่านผู้ชม
นะครับ
เยี่ยม เยี่ยมเลยค่ะ
เอาเลย
ซอถุงซอถุง
เอา เยี่ยมมากเยี่ยมมากเอาเลยครับผู้กำลังเฮ็ดให้อยู่เอาดีครับ
หอนปะ
เอา นี่แหละครับส่วนหนึ่ง
เดี๋ยว
กำลังของชาติต่อไปก็คือคนกลุ่มนี้แหละครับของตำบลศรีสุขสำราญเฮานะครับนักเรียนโรงเรียนบ้านศรีสุขสำราญ
จำนาไว้ด้วยค่ะสวยแบบนี้
ครับ <laughs> นะครับเอาโชคดีครับ